สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้ลุงเสือก็มาอัปเดตสวนให้ชมกันนะคะ ซึ่งไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะคะ หลังจากที่มีฝนตกนะคะ ลุงเสือก็ ตัดหญ้า ตกแต่งกิ่งนะคะ ต้นมะยงชิดนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่า ตกแต่งถึงไหนแล้วเรามาชมกันนะคะ ว่าหญ้ายังขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ไม่มีนะคะ อันนี้แปลง6ไร่นะคะ รู้สึกว่าต้นมันใหญ่ขึ้นไหมนะคะ ที่เราแต่งกิ่งกันไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาชมกันนะคะแปลง6ไร่นี้ต้นมันโตขึ้นไหม หลังจากเราถมดินไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดิน ถมเสร็จ ทุกร่องเลยนะคะ โอ้นะคะ อยู่ระดับเดียวกันแล้วนะคะ ต่อไปมันก็จะไม่ลำบากในการ ตัดหญ้าแล้วก็ เก็บผลผลิตนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะโอ้ตรงนี้หญ้าเริ่มเขียวนะคะ อันนี้คือตรงที่ถมใหม่เลยนะ อันนี้อันถมเก่า เสือก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ตัดเรื่อยๆ โอ้ จะไหวกับฝนไหมคะเนี่ย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ฝนก็ตกเรื่อยๆเนาะ ลุงเสือก็ต้องขยันตัดนะคะ ตัดหญ้าแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้นไม้จะแตกยอดอ่อนเห็นไหมคะ แตกยอดอ่อนออกมาพุ่มก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ เมื่อเราเอาดินมาถมนะคะ มันก็เหมือนกับเพิ่มอาหารนะคะ ให้รากนะคะ ตรงนี้สุดแนวแล้วนะคะ แนวเราก็จะมีต้นไม้ ฝั่งนู้นเป็นของพี่สาวนะคะ แนวเราก็จะมีต้นมะพร้าว นะคะ แล้วก็ยางนานะคะ อันนี้ก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งที่ เราเพิ่งจะถมเนาะนะคะอย่างต้นยังเล็กอยู่นะคะ บางต้นก็ใหญ่มากนะคะ ฝั่งนี้ที่จะตายเยอะที่สุดนะคะ เพราะลุงเสือก็จะซ่อมเยอะนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นต้นเล็กๆนะคะ ต้นใหญ่นั้นคือต้นเดิมนะคะ ก็ช่วงแรกๆยังไม่ได้ซ่อมเพราะว่ามันไม่มีต้นกล้านะคะ เราก็มาซ่อมทีหลังนะคะ ซ่อมทีหลังก็ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งเนาะนะคะ ตอนนี้เราถมดินแล้วนะคะ ก็มาดูว่า มัน เรียบเสมอแล้วมันเดินง่ายนะคะ ไม่ว่าเราจะตัดต้นไม้จะฉีด ปุ๋ย จะฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ ตรงนี้ที่ต้นมะม่วงนะคะ ที่สาวดาเคยมาถ่ายเก็บมะม่วงไปทานกันเนาะนะคะ ก็ต้นกล้วยนะคะ ตรงนี้ที่จะเป็น เรือนเพาะชำต้นไม้นะคะ นี่ต้นกล้วยเนาะ นี่ ส้มนะคะ ส้มเขียวหวานนะคะ นี่อุ้ยลูกใหญ่แล้วนะคะนี่คือส้มเขียวหวานที่ป้าดาเคยถ่ายตอนนั้นลูกเล็กอยู่เนาะ โอ้ แต่ก็ยังไม่ได้ทานเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะสุกเมื่อไหร่เนาะเดี๋ยวป้าดาก็อีก 2-3 วันนะคะ เสร็จเรื่องทำ statement ให้ลูกแล้วก็ จะกลับสวนนะคะ โอ้ นะคะเตียนหมดเลยเนาะลุงเสือก็ ตัดแต่งกิ่งตัดต้นไม้นะคะ เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ อันนี้มะพร้าวไฟเนาะบ้านป้าดาก็เรียกมะพร้าวไฟนะ มันเป็นสี ออกส้มๆนะคะเหลืองๆส้มๆนะ แต่เรียกมะพร้าวไฟนะคะ ก็ โอ้ออกช่อเต็มเลยนะคะดกมากนะคะหลังจากที่ถมดินให้นะ ตรงนี้ลุงเสือถมหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ถ่ายดินให้ดูนะโอ้โห นะคะแต่ละทลายดกมากๆเลยโอ้นะคะหลังจากที่ชุดแรกๆออกไป 2-3 ผลนะคะ ชุดใหม่นี่ออกเป็นโอ้โหทลายใหญ่เลยนะอันนี้ นะคะอินทผลัมโอ้ จะได้กินไหมไม่ห่อเลยนะคะลูกเสือมีเวลาไหมนะคะเอาตัวผู้มาผสมเกสรหรือเปล่าน่าจะไม่ทันนะคะ ไม่รู้อาจจะได้ทานหรือเปล่าปีนี้นะคะ ก็มีทลายที่ตายที่เหี่ยวนะคะโอ้ดกนะคะดกมากเลยนะคะ โอ้ นะคะ อันนี้ ก็มาอัปเดตนะคะอินทผลัมก็ตรงนี้ก็มีหลายต้นนะคะ มีฝรั่ง นะฝรั่งก็มีลูกไหม ไม่เห็นนะคะ มาตรงนี้ก็จะมีกล้วยอินทผลัมอีกนะคะอินทผลัม ตรงนี้นะคะที่เราจะทำไม่ได้ถมเนาะลุงเสือก็ไม่ได้ถมนะคะที่จะไว้ปลูกลงเก็บ ปุ๋ยเก็บเครื่องมือ การทำสวนนะคะ ก็จะทำตรงนี้นะคะ นี่ก็ถ่ายอินทผลัมนะคะต้นใหญ่มากเนาะ สูงแล้วนะคะ อันนี้ก็ ถ่ายอันนี้ศาลานะคะก็จะมี เอามาครอบอะไรไว้นะ <laughs> อันนี้มีโอ้ฝรั่งนะคะกำลังเป็นลูก เนาะ โอ้ฝรั่งมีหลายต้นนะคะ แล้วเราก็ปลูก โอ้ดกด้วยนะคะแต่ต้องห่อนะคะเป็นฝรั่ง อะไรนะฝรั่งพันแอปเปิลเหรอเอ้ยใช่ป่ะ ฝรั่งอะไรเนาะ ที่มันกรอบๆไม่มีเม็ดอ่ะป้าดาก็จำชื่อไม่ได้นะคะ นะ อันนี้ก็ เป็นทางขึ้นที่จะไปบ้านนะคะ นี่นะคะตรงนี้เป็นบ้านตรงนี้เป็นห้องน้ำตรงนี้ก็ ห้องน้ำเก่านะคะตรงนี้เป็นบันไดนะคะ ขึ้นจาก